สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni No Kuni Cross World นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง สายฟรีนะครับเล่นตัวละครนะครับตัวไหนดีนะครับวันนี้เป็น tier list ตัวละครสำหรับ สายฟรีนะครับที่พี่ลุงเนี่ย recommend หรือว่าแนะนำให้เล่นเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปพูดคุยเรื่องนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เอาละครับก่อนที่จะเริ่มนะครับพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับเราจะไปดูภาพรวมของตัวละครแต่ละตัวก่อนนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับยังไม่ต้องรีบเลือกตัวละครนะครับแต่ให้กดไปที่ตัวละครแต่ละตัวนะครับแล้วเริ่มการปรับแต่งตัวละครก่อน นะครับ พอเราเลือกที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะเห็นกราฟนะครับเกมจะแสดงให้เห็นกราฟของตัวละครแต่ละตัวว่ามีจุดเด่นในด้านไหนบ้าง นะครับ ซึ่งถ้าเรียงจากขวาไปซ้ายนะครับ Swordsman เนี่ย จะมีกราฟพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะครับค่อนข้างสูงนะครับนั่นแปลว่า Swordsman เนี่ยเป็นคลาสที่มีความสมดุลทั้งการรุกและการรับ พอสมควร นะครับ พูดง่ายคือเป็นคลาสที่มีตัวละครเป็นสาย balance นั่นเองทำ damage ได้ดีนะครับมีพลังป้องกันดีนะครับ ต่อไปเป็นสาย Engineer นะครับ Engineer นะครับมีเป็นอาชีพที่โจมตีระยะไกลนะครับ จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า เป็นสายแบบ support สนับสนุนนะครับซึ่ง Engineer เนี่ยมี skill heal นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นพระนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยพระเนี่ยคืออาชีพ Engineer นะครับ แล้วก็พระของเกมนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่ heal ได้แล้วก็มี damage ด้วยพอประมาณนะครับ มีเวทสนับสนุนนะครับเล็กน้อยครับผม ต่อไปเป็น Witch นะครับ Witch เนี่ยคืออาชีพ แม่มดนั่นเองนะครับ Witch เนี่ยจะเป็นอาชีพสายแบบโจมตีจ๋าเลยครับ damage ล้นจัดๆ damage เยอะสุดๆนะครับแต่ข้อเสียของ Witch เนี่ยก็คือ พลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างจะ น้อยมากๆนะครับก็คือเป็นอาชีพที่โจมตีแรงแต่ตัวบางมากๆนั่นเองครับ ต่อไปเป็น Destroyer นะครับ Destroyer เนี่ยในกราฟนะครับพลังป้องกันเขาจะเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวแท้งของทีมนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Rogue นะครับ Rogue เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับด้วยอาวุธธนู นะครับ โดย จากกราฟนะครับ Rogue เนี่ยจะมีการสนับสนุนที่สูงมากๆนะครับแล้วก็มี damage ด้วยประมาณหนึ่งนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ อาชีพ Engineer นะครับเป็น Healer นะครับทำ damage ได้นะครับ Rogue นะครับเป็นสาย support ทำ damage ได้นะครับ Swordsman นะครับ สมดุลทั้งรุกและรับนะครับ Witch นะครับ โจมตีหนักแต่ตัวบางครับและ Destroyer ทำหน้าที่เป็นแทงค์ครับ ทีนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับพี่ลุงแนะนำนะครับ ให้เล่นนะครับ Engineer ครับกับ Rogue ครับ2อาชีพนี้ นะครับให้เพื่อนๆเนี่ย เลือก2อาชีพนี้เป็นหลักก่อน นะครับ สาเหตุที่เพื่อนๆควรจะเลือก2อาชีพนี้เป็นหลักเพราะว่า skill นะครับของอาชีพ Engineer และ Rogue เนี่ย เป็น skill ที่เราสามารถหาได้ หาฟรีได้นะครับพูดง่ายๆ นะครับ skill หลักๆของอาชีพ เราสามารถหาได้เองโดยที่ไม่ต้องเติมเงิน พูดง่ายๆแบบประมาณนี้ นะครับ ส่วน Swordsman นะครับ เป็นอาชีพที่ skill สำคัญของ Swordsman เนี่ยบาง skill เนี่ยจะต้องทำการเติมเงินนะครับเราถึงจะได้มานะครับ Witch ก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้น2อาชีพนี้นะครับพี่ลุงแนะนำให้เลือกเป็นอาชีพสุดท้ายเพราะเป็นของสายเติมนะ คือถ้าอยากจะเล่นให้โหดนะครับและอยากโหดเร็วๆเนี่ยก็คือต้องเติมประมาณหนึ่งเลย นะครับส่วน Destroyer นะครับ เป็นอาชีพที่พี่ลุงให้เลือกรองลงมานะครับเพราะว่า Destroyer เนี่ยเป็นสายแท้งนะครับแล้วก็ skill เนี่ย มีบาง skill ที่ เราสามารถหาได้ฟรีนะครับ พูดถึง skill ที่หาได้ฟรีกับต้องซื้อก่อนนะครับในทุกอาชีพนะครับของเกมนี้นะครับ จะมีทั้ง skill ที่เราหาได้ฟรีและ skill ที่เราต้องซื้อทุกอาชีพเหมือนกัน นะครับแต่ Engineer นะครับกับ Rogue เนี่ย เป็นอาชีพที่ skill ที่เป็นที่คาดหวังเนี่ย หาได้ฟรีนะครับอย่างเช่น Engineer นะครับเป็น Healer ใช่ไหม นะครับ Healer นะครับในทีมเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัว heal ครับ ความคาดหวังของทีมก็คือต้อง heal แรงครับ skill heal ของตัว Engineer เนี่ยเราสามารถฟาร์มนะครับ monster นะครับเพื่อเอา point นะครับไปแลก skill ได้ฟรีครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สายฟรีเล่น Engineer ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับเพราะว่า Engineer จะถูกมองว่าใช้ heal เป็นหลักนะครับทำ damage เสริมทีหลัง เนาะ นะครับ Rogue ก็เช่นเดียวกันครับ skill buff ของ Rogue นะครับก็คือช่วย buff ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ทำ damage เสริม นะครับ ในขณะที่ Destroyer นะครับ เป็น skill tank นะครับ มี skill ช่วยแท้งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ และมี skill ยั่วยุ monster ครับแต่ว่า skill ยั่วยุ monster เนี่ยค่อนข้างจะหายากนิดนึง นะครับก็คือต้องฆ่าบอสนะครับซึ่งบอสเนี่ย น่าจะเริ่มต้นสู้ได้ก็ต่อเมื่อเลเวล38แล้วก็ Destroyer เนี่ยถ้าเราอยากจะให้เก่งเร็วเราก็ต้องเติมเงินในระดับหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือ Destroyer เป็นอาชีพที่เหมาะกับ สายเติมที่แบบเติมน้อยเติมไม่เยอะ นะครับ ส่วน Witch กับ Swordsman นะครับ skill หลักๆของ2อาชีพนี้นะครับ มีวิธีอื่นที่เราจะได้มาด้วยเช่นกันเช่น ฆ่าบอสโลกนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่ลุงบอกครับกว่าจะสู้บอสโลกได้เนี่ยคือเลเวล38แล้วก็การสู้บอสโลกเนี่ยไม่ได้การันตีว่าจะได้สมุด skill นั้นมา 100% นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถามว่าสายฟรีเล่น2อาชีพนี้ได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่โหดเท่ากับคนที่เติมนะครับ ซึ่งมันจะไปเห็นความแตกต่างตอนในช่วงหลังๆที่ลง dungeon ระดับสูงๆนะครับหรือว่าใน PVP นะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่มีการ guild war กันเกิดขึ้น เพื่อให้เห็นภาพนะครับพี่ลุงจะพาไปดูนะครับ เราไปดูจาก skill ของ Engineer กันก่อนเลย นะครับ เกมนี้นะครับ skill นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะแบบแรกคือ skill class ครับ skill class เนี่ยจะ เป็นรูปแบบเดียวกันทุกอาชีพนะครับนั่นก็คือจะมี skill ที่เขาให้ใช้ฟรี นะครับ3 skill นะครับ ทุกอาชีพมี3 skill หมดนะครับซึ่งไม่ใช่ skill เดียวกันนะ skill ไม่เหมือนกัน แต่เป็น skill ที่ใช้ในการเก็บเลเวลปกตินะครับ3รูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบเนี่ยการอัพเลเวลเนี่ยคือใช้แค่ทองอย่างเดียวในการอัพเท่านั้น นะครับอันนี้คือเหมือนกัน ทุกอาชีพ นะครับต่อไปเป็น skill burst นะครับหรือพี่ลุงเรียกว่า skill ไม้ตายแล้วกัน นะครับ skill นี้เนี่ยพอเราต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเก็บเกจนะครับ เก็บเกจไว้ที่อาวุธแล้วพอเรากดใช้ปุ๊บมันก็จะปล่อย skill นี้ออกมานะครับ ทุกอาชีพมี skill burst เหมือนกันนะครับ เวลาอัพเลเวล skill burst นะครับก็คือ เราต้องอัพ rank class เป็นระดับ2ครับ ทุกอาชีพนี่ก็คือคล้ายๆกันหมด ต่อไปนะครับเป็น skill active พิเศษนะครับอันนี้เนี่ยจะเกิดการสร้างความแตกต่างและ ระหว่างอาชีพสายฟรีนะครับที่พี่ลุงแนะนำให้เล่นกับสายเติมเงินนั่นเอง นะครับอย่างเช่นตัว heal นะครับเห็นไหมครับว่า skill Flash Heal เป็น skill ที่ เขาแจกนะครับ คือพอทำ quest หลักได้ปุ๊บเขาก็จะแจกสมุด skill มาให้อัพเลยนะครับ สายฟรีเนี่ยก็คือสามารถใช้ skill นี้ได้เลยในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ ในการที่เราจะอัพเลเวลนะครับ เราต้องใช้สมุดนะครับ สมุดเวทหรือสมุด skill นะครับ ซึ่งสมุด skill ของตัวฟรีที่เราเล่นเนี่ย จะสามารถแลกได้จาก เหรียญตรานะครับ ผู้กุมอำนาจนะครับ ตรงนี้นั่นเอง มันจะอยู่ในร้านค้านะครับ ในหัวข้อตราผู้กุมอำนาจ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี skill Flash Heal อยู่เห็นไหมครับ เหรียญตรานี้ได้มาจากไหน เหรียญตรานี้นะครับ เราสามารถได้มาจากการที่เราอัปเดตสมุดภาพ skill นะครับ กิจกรรมรายสัปดาห์ แล้วก็สู้ field boss นะครับ ซึ่ง field boss เนี่ย เราฟาร์มได้ 4 รอบนะครับ ฟาร์มได้ 4 รอบนะครับ ต่อ 1 วัน นะครับ 1 ตอนตี 4นะครับ 10 โมงเช้า 4 โมงเย็นแล้วก็ 4 ทุ่มนะครับ ในการฟาร์ม skill boss แต่ละรอบ field boss แต่ละรอบนะครับ ขึ้นอยู่กับ damage ที่เราทำได้ ยิ่งเราทำ damage ได้เยอะนะครับ อันดับของเรายิ่งสูง เราจะยิ่งได้รับตรา เยอะขึ้นครับ แต่ถ้าเราได้อันดับน้อยๆนะครับ เราก็จะ ได้รับตราผู้กุมอำนาจเนี่ย มาน้อยมากนะครับ ขั้นต่ำก็น่าจะได้ประมาณสักรอบละ 30 นะ ฟาร์มได้สัก 3 รอบไม่นับตอนตี 4นะครับ ฟาร์มได้ 3 รอบก็วันละ 90 นะครับ รวมอันนี้ไม่รวม quest นะครับ ถ้ารวม quest ด้วยก็อาจจะเยอะกว่านี้ต่อวัน เนาะ Flash Heal นะครับ skill heal ของ Engineer เนี่ยใช้แลกครั้งหนึ่งคือ 500อันนี้คือสายฟรีนะครับ สามารถใช้ได้ นะครับ Time Lapse นะครับ อันนี้เป็น skill ลด cooldown นะครับของตัว Engineer นะครับ อันนี้ก็สายฟรีใช้ได้นะครับ นอกจากนี้ยังมี skill อื่นๆนะครับ skill passive นะครับ Defense Aura นะครับ Attack Aura สองอันนี้คือ ด้านบนนะครับ ที่เป็นสมุดสีน้ำเงินนะครับAttack Aura Defense Aura HP Aura กับ Speed Aura เนี่ย คือแลกได้เหมือนกันทุกอาชีพนะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันจะเป็น passive ครับ ส่วน skill passive เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน ตอนนี้เราเอา Active ก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับ ความคาดหวังของ Engineer นะครับ ก็คือ Heal นะครับ ซึ่ง heal มันสามารถหาได้ฟรีนะครับ ส่วนอันที่หาได้จากร้านค้านะครับ ก็คือ skill ที่ เป็น skill ที่บอกว่าได้มาจากร้านค้าเท่านั้นนะครับ อันนี้คือต้องเปย์เท่านั้น นะครับ หรือถ้าเราอยากได้เราก็คือต้องไปฆ่าบอสครับฆ่า World Boss ซึ่ง World Boss เนี่ยคือเราเริ่มเข้า World Boss ได้ตอนเลเวล38นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าได้เลยนะสำหรับพี่ลุงนะ แล้ว World Boss เนี่ยบอกเลยว่า ก็ไม่น่าจะใช่ง่ายๆแน่นอนนะครับ แต่ถามว่า skill นี้สำหรับ Engineer เนี่ยจำเป็นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นมากนะครับ เพราะว่า เป็นแค่ skill ลดความเร็วของศัตรูที่อยู่ในขอบเขต แล้วก็ทำให้ติดใบ พูดง่ายคือมันเป็น skill debuff นั่นเอง ซึ่งไม่มีมันก็ไม่เป็นไรนะครับ อีก skill หนึ่งครับที่สำคัญเลยก็คือ Resurrection ก็คือ skill ชุบชีวิตนั่นเอง ซึ่ง skill ชุบชีวิตนะครับ ก็สามารถหาได้จากร้านแลกเหรียญเหมือนกันครับ เราสามารถหาได้ฟรีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถือว่าคลาสนี้นะครับ เป็นคลาสที่สายฟรีสามารถเล่นได้แน่นอน นะ เช่นเดียวกันกับ ตัว Rogue นะครับ Rogue เนี่ย skill สำคัญสำคัญเนี่ยก็หาได้ฟรีแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้นะครับเราไปดูนะครับ อาชีพนะครับที่พี่ลุงไม่แนะนำให้เล่นสำหรับสายฟรีก็คือลองดูตัวอย่างของอาชีพ
Wanna come with me?
Witch ละกันนะครับ
Time for magic.
อาชีพ Witch นะครับ skill นะครับ เห็นไหมครับจะมี skill นะครับ skill เขาเรียกว่า skill class นะครับเหมือนกัน3 skill เนาะแล้วก็ skill burst นะครับ ส่วน skill พิเศษนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น skill สำหรับ Witch นะครับ skill พิเศษมี2 skill นะครับ skill แรกเป็น Twilight Nova อันนี้คือได้ฟรีเนาะแล้วก็ Decaying Touch นะครับ อันนี้ก็ได้ฟรีเช่นเดียวกัน นะครับได้ฟรีไม่ต้องพูดถึงครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่มันจะต้อง อย่าง skill นี้ครับ skill นี้คือ Breaking Wave นะครับ skill นี้เนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับอาชีพนี้นะครับ เพราะเป็น skill ที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ stun ทุกๆ ครั้งที่ทำ damage ออกมานะครับ ซึ่งศัตรูเนี่ยจะชะงักต่อเนื่อง ทำไมพี่ลุงถึงบอกว่าสำคัญ เพราะว่าสำหรับตัว Witch นะครับ skill ตัว Witch เนี่ยค่อนข้างบอบบางครับ การมี skill นี้เนี่ยจะช่วยทำให้การเล่น Witch เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ skill นี้ก็เลยเป็น skill จำเป็นนะครับสำหรับ Witch นะครับวิธีการได้มาก็คือต้องซื้อที่ร้านค้าเท่านั้นครับ หรือไม่ก็ต้องท้าทาย World Boss นะครับ ซึ่งพอถึงเลเวล38เนี่ยพี่ลุงไม่รู้ว่า Witch มันจะเล่นยากขนาดไหนนะครับในช่วงที่พี่ลุงเริ่มเล่นเนี่ย ตอนที่พี่ลุงสังเกตนะครับตอนเล่นเนื้อเรื่องปกติเนี่ย ถ้าพี่ลุงเล่นอาชีพ Engineer เนี่ยมันจะสู้ผ่านได้สบายๆเลยแต่ Witch เนี่ยโอ้โหเลือดเหลือประมาณสัก 70% นะครับโดนลดเลือดไปประมาณ 30% นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะยังเล่น Witch อยู่ยังเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยกว่า คนที่เขาเป็นสายเติมจริงๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวพี่ลุงจะพาไปดูอีกตัวละครหนึ่งที่เห็นภาพค่อนข้างชัด นะครับนั่นก็คือ Swordsman ครับ ตัว Swordsman นะครับ skill active นะครับพิเศษนะครับของ Swordsman นะครับ ก็คือ skill Arcane Barrier นะครับ skill นี้เนี่ย Vital Spark นะครับเป็น skill ที่เราได้มาอยู่แล้ว นะครับ skill นี้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเพิ่ม HP สูงสุด ให้กับตัวเองและปาร์ตี้นะครับ 10% 15 วิ ฟื้นฟู HP สูงสุด นะครับ 3.5% นะครับได้ม่านป้องกันด้วยนะครับ 3.5% ของ HP สูงสุดด้วย ได้มาอยู่แล้วครับแล้วก็การอัพเลเวลของ skill นี้เนี่ยเราสามารถแลกได้ฟรีครับ skill ที่2ครับ Arcane Barrier ครับ skill นี้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าลด damage ที่ได้รับของตัวเองและปาร์ตี้ลงถึง 20% ครับ แล้วก็มอบผลมืดมิดให้กับศัตรูด้วยนะครับ ข้อดีคือลด damage 20% ครับ แต่วิธีการได้รับมานะครับ นั่นคือต้องได้จากร้านค้าเท่านั้นครับหรือว่าตี World Boss ครับ ซึ่ง World Boss เนี่ยมันจะได้ช้ากว่า ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ เป็นสายเปย์นะครับเปย์ไปเลยเนี่ยมันก็จะได้ skill นี้มาค่อนข้างเร็วกว่านั่นเอง นะครับ skill นี้นะครับ เราสามารถหาได้ฟรีนะครับ skill นี้คือ Defensive Field เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับ skill นี้เนี่ย buff ให้กับ สมาชิกปาร์ตี้นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยได้ฟรีครับ สายฟรีสามารถหาได้นะครับ ต่อไปเป็น Unleash Blade ครับ Unleash Blade นะครับ เราได้จากร้านค้าครับ หรือว่า Rank Class นะครับ Rank Class นี่หมายความว่า ถ้าเราอัพ rank ขึ้นไปเราจะได้หนังสือ skill มา 1 เล่มนะครับ เพื่อเปิดใช้ skill นี้เลเวล 1 ถ้าเราจะได้เลเวล 2 3 4 นะครับ เราอาจจะต้องใช้ร้านค้านะครับ หรือไม่ก็หม้อเสี่ยงโชคครับ หม้อเสี่ยงโชคก็คือเราต้องเอาวัตถุดิบเนี่ย ไปให้กับตัวมาจิลครับ แล้วเดี๋ยวพอถึงเกรดมันเต็มเนี่ยมาจิลมันก็จะออกมาครับ แล้วเราถึงจะไปลุ้นเสี่ยงโชคได้ว่าเราจะได้คัมภีร์หรือเปล่านะครับสำหรับสายฟรีมันก็จะยากนิดนึงนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยสำคัญกับตัว Swordsman เพราะว่าเป็น buff เพิ่มความเร็วการโจมตีครับ 10% เป็นเวลา 10 วิครับ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีพื้นฐานครับ เป็นพลังดาบครับ ซึ่งพลังดาบเนี่ยจะสร้าง damage ธาตุแสง 105% ของพลังโจมตีครับอันนี้นะครับคือความแตกต่างครับ แล้วก็ skill Siphoning Lunge ครับ skill นี้ก็คือเราแลกได้ครับ สรุปแล้วนะครับ อาชีพ Swordsman เนี่ยก็จะมี skill ที่เราแลกไม่ได้นะครับ2 skill นะ ซึ่ง2 skill นี้เนี่ยพี่ลุงมองว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีมาเล่นนะครับ ก็จะมี3 skill นะครับ ถามว่า3 skill มันโอเคหรือเปล่า มันก็โอเคนะครับ มันไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ามันถือว่าไปได้ไม่สุดเท่านั้นเองนะครับ พอไปเจอนะครับ คนที่แบบเป็นสายเติมจริงๆ ซึ่งมี2 skill นี้นะครับ แน่นอนว่า skill นี้จะช่วยทำให้ลด damage skill นี้จะช่วยทำให้ตีแรงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก เพราะงั้นเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างค่อนข้างเยอะแน่นอนครับ ความแตกต่างมันจะไปเริ่มเห็นชัดนะครับ ตอนที่ลง dungeon ระดับสูงๆนะครับ PVP นะครับ หรือไม่ก็เป็นตอนที่ลง guild war กันนั่นเองนะ เอาละครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นที่มานะครับ ของคลิปนะครับ ที่พี่ลุงมาแนะนำเนาะนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เลือกเล่นตัวละครนะครับ ได้ถูกและก็ตรงอย่างที่ตัวเองชอบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถึงแม้ว่า Swordsman และ Witch เนี่ย จะเป็นของสายเติมก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าสายฟรีเล่นไม่ได้นะครับ จริงๆก็เล่นได้ทุกอาชีพนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า จะเล่นได้เต็มศักยภาพของอาชีพนั้นๆหรือเปล่านั่นเองนะ เพราะว่า Swordsman กับ Witch เนี่ยจะเป็นตัวทำ damage นะครับ เวลาที่เราไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องคาดหวังว่า Swordsman กับ Witch เนี่ยจะต้องทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง skill บาง skill นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ย damage มันก็จะไม่เยอะเท่าคนที่มีนั่นเอง นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเวลาลง dungeon มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็จะ อาจจะไม่มีผลอะไรมากใน dungeon ช่วงแรกๆนะครับ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มค่อนข้างเห็นผลนิดนึง เช่นถ้าเราเคลียร์มอนไม่ทัน damage ไม่พอนะครับ wave ของมอนมันอาจจะมาทบกันเยอะเกินไป นะครับ หรือใน guild war หรือใน PVP เนี่ยก็จะเห็นผลค่อนข้างชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้นะครับอย่างที่พี่ลุงบอกมันก็ชดเชยด้วยวิธีอื่นได้ เช่นการตีบวกหาของ นะครับ ก็จะช่วยให้ damage เนี่ยชดเชยได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบอาชีพไหนนะครับ การเล่นอาชีพที่เราชอบเล่นนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้นานที่สุดนั่นเองนะครับ เอาละครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เริ่มเล่นนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ บ๊ายบาย